แจ้งข่าวเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน หกหก นะครับ คลิปนี้เราจะมาเน้นย้ำกันอีกครั้ง ถึงวงเงินที่จะได้รับในเดือนเมษายน หกหก ทั้งวงเงินของสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ทั้งวงเงินของผู้สูงอายุ ผู้พิการ เงินอุดหนุนบุตร รวมถึงเงินค่าตอบแทน อสม อสส และก็มีการแจ้งแหล่งข่าวนะครับว่าเงินสงกรานต์ หนึ่งพัน บาทนั้นก็คือวงเงินของผู้สูงอายุนั่นเองที่มีการออกข่าวกันนะครับ หนึ่งพัน บาทก็คือเงินผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากว่าใครที่จำรหัสหกหลักไม่ได้นะครับ ใครที่จำรหัสผ่านหกหลักไม่ได้ อันนี้จะมีคลิปแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ รวมถึงอัปเดตข่าวสารประกันรายได้ยางพารากันด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน หกหก นะครับ เริ่มต้นข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ วงเงินเดือนเมษายน หกหก นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าจะมีวงเงินดังนี้นะครับผม หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาวงเงินที่ได้รับกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือวงเงินของสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่รับวงเงินผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ได้แก่วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วงเงินค่าก๊าซหุงต้มเบื้องต้นได้ที่ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน และอีก ยี่สิบ บาทสำหรับวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มจะเติมเข้ามาในภายหลังนะครับ ทั้งสามวงเงินนี้ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผม เวลาใช้สิทธิ์นั้นก็จะใช้บัตรประชาชน แล้วก็ บางทีก็จะมีการใช้รหัส หก หลักในการใช้สิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับ หก หลักนะครับในการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับผม ในวันที่ สิบ เมษายน หกหก นะครับ สิบ เมษายน หกหก ก็จะเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เงินผู้พิการ แปดร้อย บาท เงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาท วงเงินนี้นะครับรับผ่านบัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์ หรืออาจจะเป็นรับเป็นเงินสดผ่านอบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่านนะครับ อันนี้คือ สิบ เมษายน หกหก เงินของผู้สูงอายุ ผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรเข้าตรงวันคือวันที่ สิบ เมษายน หกหก นะครับ ส่วนวันที่ สิบสอง เมษายน หกหก ก็จะมีเงินค่าตอบแทนอสมครับ สิบสอง เมษายน หกหก เงินค่าตอบแทนพี่น้องอสม อสส อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นส่วนของค่าตอบแทนที่จะเพิ่มอีก สองพัน บาทนั้น ที่จะเป็นค่าตอบแทนอสมที่จะเพิ่ม สองพัน บาทนั้น อันนี้จะเป็นรอบปีงบ หกเจ็ด นะครับ ก็คือประมาณช่วงเดือนตุลาคม หกหก เป็นต้นไป ถึงจะปรับค่าตอบแทนอสมอสสเป็น สองพัน บาทนะครับ รอบ สิบสอง เมษายน หกหก นี้ได้รับที่ หนึ่งพัน บาทสำหรับพ่อแม่พี่น้องอสมอสสนะครับผม ท่านผู้ชมครับจะมีอีกวงเงินก็คือวงเงินสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับไฟฟ้าสามร้อยสิบห้าบาทน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทวงเงินนี้นะครับผมจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะครับจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะได้รับสิทธิ์การได้รับสิทธิ์นั้นนะครับถ้าหากบิลค่าไฟแจ้งมานะครับก็จะเป็นการลดค่าไฟฟ้าที่หน้าบิลเลยใครที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะใช้ไฟฟรีครับใครที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะใช้น้ำประปาฟรีเช่นเดียวกันแต่ว่าค่าน้ำประปาจะฟรีที่อาจจะฟรีที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทสำหรับค่าน้ำประปาต้องจ่ายเองนะครับผม ท่านผู้ชมครับอีกวงเงินที่ทุกคนถามหากันแล้วก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลังอีกครั้งว่าจะมีวงเงินนี้เข้ามาหรือไม่ก็คือวงเงินพิเศษผู้พิการสองร้อยบาทนะครับวงเงินนี้ผมยังติดตามข่าวสารจากกระทรวงการคลังปรากฏว่ายังมีการแจ้งอย่างเป็นทางการนะครับยังไม่มีการแจ้งอย่างเป็นทางการเดี๋ยวรอประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะครับผมสำหรับวงเงินพิเศษผู้พิการนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐโดยปกติแล้วจะโอนทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมใช่ไหมครับส่วนการได้รับสิทธิ์ใหม่นี้ถ้าหากมีการอนุมัติจ่ายเงินผู้พิการสองร้อยบาทสำหรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ถ้าหากได้รับก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนใครที่สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนผูกกับบัญชีธนาคารหากวงเงินส่วนนี้ได้รับก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนเงินก็จะเข้าเงินก็จะเข้าที่บัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์นะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และยังไม่ได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนผูกกับบัญชีธนาคารก็ให้รีบดำเนินการให้เรียบร้อยถ้าหากมีวงเงินส่วนนี้เข้ามาก็จะได้รับสิทธิ์ตามนี้นะครับผมส่วนข่าวที่ว่านะครับได้รับเงินพิเศษวันสงกรานต์ หนึ่งพัน บาทนั้นนะครับผมติดตามแหล่งข่าวมาปรากฏว่ามันก็คือวงเงินของผู้สูงอายุสูงสุดที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองสำหรับเงินวันสงกรานต์ที่จะได้รับ รอบปกติของเงินผู้สูงอายุคือวันที่ สิบ เมษายน หกหก นั่นเองนะครับยังไม่มีวงเงินพิเศษเพิ่มเข้ามาใดๆสำหรับช่วงวันสงกรานต์นี้นะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนนั้นนะครับ จะต้องใช้รหัสหกหลักที่ท่านได้กำหนดนะครับเป็นตัวเลขหกหลัก ที่ท่านได้กำหนดตอนที่ท่านยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยธกสหรือออมสินนะครับฉะนั้นแล้วถ้าใครลืมรหัสหกหลักหรือจำไม่ได้เลยหรือกดรหัสผิดไปแล้วครบสามครั้ง สิทธิ์ของท่านจะถูกล็อกไว้ก่อนนะครับ หรือท่านเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ด้วยนะครับ จะต้องดำเนินการนะครับจะต้องดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ที่ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับใครที่ประสบปัญหารหัสหกหลักจำไม่ได้มีปัญหาเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่กดรหัสผิดครบสามครั้งยังไงท่านต้องดำเนินการติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตนและกำหนดรหัสผ่านหกหลักใหม่นะครับโดยรหัส โดยรหัสหกหลักนี้จะต้องไม่ซ้ำกับสิบครั้งที่ผ่านมาที่ท่านได้เคยตั้งไว้สำหรับตัวเลขหกหลักนะครับผมส่วนสำหรับวงเงินในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นใครต้องการตรวจสอบว่าเหลือวงเงินเท่าไหร่สามารถโทรไปที่ call center เบอร์เดิมได้นะครับก็คือเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ที่เบอร์เดิมนะครับผม ท่านผู้ชมครับเน้นย้ำว่าใครที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วท่านยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธกสหรือออมสินแนะนำให้รีบยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับแนะนำให้รีบยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยถ้าใครไปยืนยันตัวตนช่วงนี้ก็จะได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกเป็นต้นไปครับจะมีวงเงินตกเบิกของเดือนเมษายนไปก็คือวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทของเดือนเมษายนก็จะตกตกเบิกไปที่เดือนพฤษภาคมนะครับผม ส่วนสำหรับท่านใดที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้สามารถยื่นทางออนไลน์นะครับแล้วก็พิมพ์เอกสารไปยื่นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราไม่ผ่านเกณฑ์ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกนะครับหลังจากยื่นเอกสารแล้วก็ให้รอการประกาศผลรอบยื่นอุทธรณ์ในภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกหก นะครับผมก็ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารของสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับส่วนข่าวต่อไปท่านผู้ชมเกี่ยวกับประกันรายได้ยางพารานะครับประกันรายได้ยางพาราจากแหล่งข่าวเมื่อวันที่สี่เมษายนหกหกที่ผ่านมาก็มีการเคาะแล้วสำหรับราคาอ้างอิงประกันรายได้ยางเฟสสี่รวมชดเชยกว่า หกพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาทนะครับคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สี่เห็นชอบกำหนดราคาอ้างอิงประกันรายได้แล้วรวมเป็นเงินชดเชยกว่า หกพั พันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท คาดเงินจะถึงถึงชาวสวนยางแน่นะครับเมื่อบอร์ดธกส พิจารณาอนุมัติวงเงินอันนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมของประกันรายได้ยางพาราผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับสู้ๆกันด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับการแจ้งข่าวเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน หกหก กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสู้ๆกับการทำงานวันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ